นิทานอีสป เรื่อง ปลาน้ำเค็ม กับปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืดตัวหนึ่ง อยากออกไปสำรวจโลกน้ำเค็ม ดูว่ามันเป็นอย่างไร วันหนึ่ง มันจึงว่ายจากบึง ออกสู่ทะเล ที่นั่น มันได้พบกับฝูงปลาน้ำเค็มมากมาย มันจึงคุยว่า
อ่าฮ่า ข้าคือปลาน้ำจืด ที่ที่ข้าอยู่นั้นงดงามมาก ข้ามั่นใจว่าพวกเจ้า จะต้องไม่เคยเห็นที่ไหน สวยขนาดนั้นมาก่อนแน่ๆ ฮ่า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 
ปลาน้ำเค็มตัวหนึ่งจึงพูดขึ้นมาว่า เออ หยุดโม้เรื่องน่าเบื่อได้แล้ว หากเจ้ามีดีจริง ทำไมเวลาที่ชาวประมงจับพวกข้ากับพวกเจ้าไปขาย พวกข้าถึงมีราคาสูงกว่า และเป็นที่ต้องการของคนรวยมากกว่า ส่วนพวกเจ้ากลับมีราคาถูกกว่าล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ควรดูถูกผู้อื่น หากตัวเราไม่ดีจริง